ของแกแล้วเอามาสร้างเป็นอาวุธชีวภาพ ฮ่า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  ฮ่า เฮ้ยใครมา ใครมันกล้าโยนดาบใส่ฉันพวกเรานี่ไงแล้วใครมันจะไปกล้านอกจากคนอื่น ถ้าอยากจะสู้ก็ได้ กลับมาซะลูกน้องของข้า เราไม่เรียกลูกน้องกัน มันหยิบดาบได้ไวมาก เพราะนั้นพวกแกก็เตรียมใจตายแล้วกัน ก็แค่ดาบโง่ๆคิดเถอะทำอะไรได้อะ ชึบ ปาดาบสีมือก็ไม่ค่อยเก่ง โยนกลับมา ซะ สวนกลับไปอย่างนั้นแหละ ใครจะคิดว่าฉันมันจะ กากโหดซะแค่นี้ ความจริงแล้วเจ้าดูให้ดีแล้วกัน ฉันจะสร้างซอมบี้บุกโลกให้ได้ เจ้านั่น คือซอมบี้พันธุ์ใหม่ ที่จะสร้างความอันตรายต่อโลก เราจะไม่ปล่อย โอ้ย ทำไมดูไปดูมามันน้ำตาไหลวะ ช่างมัน สงสัยน่าจะเจ็บตา จริงๆด้วยให้แกฟันจนฉันเสียตา ยังไม่ต้องห่วง ฉันยังสามารถต่อสู้กับแกได้ เข้ามาเลยหวังของแก จะหายสาบสูญทันที ถ้าท้ามากก็ได้ จุ๊บ มันเก่งเกินไปเจ้าโกนจัดการมัน เจ้า เฮ้ยท่านี้ฉันไม่เคยเห็นอะ โห ครั้งเดียวเจ้าโกนนี่เก่งมาก มันก็แน่อยู่แล้ว ต่อไปตาแก เฮ้ย หลบ คิดพลาดแล้ว ชึบ ก็พอเรียนการต่อสู้มาบ้างแล้วแหละ นี่ไงมันหมดแรงแล้ว ส่วนเราพอมีน้ำยาที่ให้มาอยู่เหลือเพียงสองขวด มาใช้ให้ตัวเองก่อนแล้วกัน ส่วนน้ำยานี้มีเพียงขวดที่สองขวดนี่หว่า เข้ามาเลย เฮ้ย อันนี้เก็บ เข้ามา คิดว่าจะถึก คิดว่าใช้น้ำยากับฉันแล้วมันจะโหดอย่างนั้นเหรอ <laughs> ฉันใช้เพียงนิดเดียว แกมันต้องใช้น้ำยาฟื้นฟู แกมันอ่อนหัด ลูกน้องฉันมันแค่ไม่ได้ถึกขนาดนั้น ย่า ฉันยังไม่เอาจริงเว้ยตอนนั้นอะ นี่มันทำอะไรอะ เฮ้ย เก่งเหมือนกันนี่หว่าที่หลบการโจมตีของฉันได้ ฉันก็แค่หยอกเล่น คราวนี้จะสู้จริงแล้วล่ะ ไอ้นี่ก็โกงไป ฉันจะสู้กับแกจนกว่าจะช่วยบักแตงโม สู้ก็สู้เลย ฉันเตือนนะ แกไม่สามารถชนะได้ คิดว่าชนะไม่ได้แล้วมันยังไง แซะออกมา ออกมา เอื้อ ทำไมกระดูกฉันหักเอง <laughs> สงสัยไอ้เจ้านั่นมันมาแล้ว เคารพครับนายท่าน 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 สวัสดี ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ไหนเลือดที่แกบอกว่าจะเอามาให้ข้าล่ะ นั่นไง อยู่สองด้านเลย เอาอันแรกไปก่อนแล้วกัน เป็นเลือดที่โหดใช้ได้เลย ขอหน่อยสิ สงสัยพลังนี่น่าจะดี ตอนนี้ข้าเป็นเพียงดวงจิตที่สามารถมาหาเจ้าได้ ข้าไม่มี มีเพียงเลือดเท่านั้นที่จะช่วยข้าได้ ข้าต้องกลับเป็นร่างเดิม บ๊ายบาย เบื่อ พัด ฟืด นี่นายเพื่อน หมดแล้วนะเลือดเนี่ย สงสัยต้องใช้เลือดเยอะกว่านี้ ยอดแห่งความแข็งแกร่ง แล้วมันจะได้จากไหนนอกจากแกด้วย
คนที่ไปเจรจาหรือจะไปทำอะไรกับใครเขาได้อำนาจไปหมดแล้ว ส่วนไหนที่มันเป็นพื้นที่ของราชอาณาจักรไทย ก็ต้องบอกแค่นั้นเอง
มันไม่ติดเนี่ย โอ้ไม่นะ ช่างมัน แค่เอาเลือดของแกไปถวายก็พอแล้วว่าไงนะ ไอ้เจ้านั่นน่าจะไม่ได้แข็งแกร่ง ถ้านั้น ชื่อมันซะ ได้ เฮ้ยเดี๋ยวเราโจมตีเราไม่ได้เลยนะพลังก็ใช้ไม่ได้ เฮ้ย ไม่ ไปแล้วนะครับ เรียบร้อย
นี่คือแผ่นดินเขมรซึ่งจริงๆไม่ใช่ และมันไม่ได้มีเฉพาะลูกเด็กเล็กแดงและผู้หญิงคนแก่อย่างเดียวคนพิการก็เกณฑ์เข้ามาอย่างภาพเมื่อสักครู่นี่
ฉันอยากรู้จริงๆเลย ว่าแกมันไม่มีเลือดแล้วนะซ้ำ
มาทำไมเช้าเลย
ดูดเลือดแกหมดแล้ว
แล้วภาพเมื่อสักครู่มันจะมีภาพหนึ่งที่จะเห็น
มีเพียงเลือดบางส่วน
ที่เขามีรายงานข่าวออกมาบอกว่า ผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมนเจยเนี่ยเป็นคนจัดหารถบัส2 ชั้น ขนมวลชนจากต่างถิ่น ไม่ใช่ชาวบ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับบ้านของจานบ้านของแก้วเอามาจากต่างถิ่นเลยระดมคนเข้ามาประชิดแนวรั้วหนามและน่าจะยังคงมีลักษณะการเคลื่อนไหวแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 10 ตุลาคม
ดูดไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะหมดขวด
ทางฝั่งสื่อของกัมพูชาเขาก็รายงานเหมือนกันนะคะว่าแม้ไทยจะขีดเส้นตายให้กัมพูชาห้ามใครอพยพคนออกจากพื้นที่เขาก็เข้าไปรายงานข่าวนะคะชาวโซเชียลเป็นนักข่าวที่อยู่ตรงบริเวณนั้นแล้วก็ทำข่าวเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอยู่บ่อยๆ
ไอ้เจ้าเลือดเอ็ง นั่นมันน่าจะเลือดเยอะใช้ได้เลยนี่ ถึงขนาดนั้นน่ะ แต่ ไอ้เจ้าเลือดนี่อาจจะใช้ได้ไหม
แต่ผู้สื่อข่าวกัมพูชารายนี้เขารายงานข่าวว่าแม้ไทยจะบอกให้กัมพูชา
อย่าคิดเลยว่าจะปล่อยฉันสกหรอก
ส่งแผนในการทำผู้คนอพยพออกจากพื้นที่แต่ปรากฏว่าไม่
อย่างนี้แล้วมันจะ
พี่น้องชาวเขมรที่หมู่บ้านเปยจังในจังหวัดบันเตียเมนเจย
เคยเห็นไหม
ยังใช้ชีวิตได้ตามปกติจะออกไปทำไมเพราะตรงนี้คือแผ่นดินของเรา
เอาไปไหนล่ะ
ส่วนผู้สื่อข่าวกัมพูชาอีกคนนึงค่ะที่ในบรูคก็ลงพื้นที่ไปรายงานสถานการณ์เช่นเดียวกัน
อยู่นี
บอกว่าวัน่นี้เป็นวันสุดท้ายเป็นวันที่7นะเป็นวันสุดท้ายที่ไทยขีดเส้นตายให้กัมพูชา
ไง ทำไมฉันประมาทเนี่ย แต่ช่างมันเถอะ มันก็แค่รอยชกธรรมดา ไม่มีแผลอะไรเลยเห็นไหม แกยังอ่อนหัดนี่คือรอยจริง แกก็อ่อนหัดเหมือนกันอย่าคิดว่าจะสู้แล้วมันจะเยอะขนาดนั้น
นอกจากสื่อมวลชนแล้ว content creator เหล่าอินฟลูเอนเซอร์ที่ลงพื้นที่ไปทำคอนเทนต์ตรงนั้นบ่อยๆ
แก สมควร
เดี๋ยวเราจะได้ยินชื่อบ่อยๆแต่ขอได้ยินบอย
ตาย
มีแนวร่วมใหม่ที่มาค่ะเป็น content creator ที่ลงไปพื้นที่นะคะคือนายเรนชายแดนบอกว่าเขาเดินทางมาไกลมาจากเหนือเพื่อมาจะได้เห็นกับตาถ่ายคลิปให้เห็นชัดๆเลยว่าตรงนี้คือแผ่นดินกัมพูชา
ฝันไปเถอะ
ใช้ชีวิตตามปกติไม่มีใครย้ายออกไปไหนพื้นที่ความเป็น content creator เนาะก็คือต้องถ่ายไปบรรยายไปแล้วก็โพสต์ไปด้วย
ฉันก็มีเหมือนกันอย่าคิดนะ เยอะ อย่าพูด เยอะ
น่าจะเป็นการขอเงินมา
เอื้อ ถูกดันอะไรสักอย่าง
เมื่อวานนี้เป็นวันสำคัญทางศาสนานะครับ วันออกพรรษา
เสร็จฉันล่ะ
ชาวพุทธมาที่หน้าแนวรั้วลวดหนามนะครับ
ยะ ฮะ เกิดอะไรขึ้น
แล้วก็มากันเยอะหลายรูปเลย
เพียงแค่นี้ฉันก็จะได้พลังของแกมาให้ไอ้เจ้านี้แล้ว
มาพร้อมกับชาวบ้าน เดินเดินเดินไปอันนี้ไม่เกี่ยวกับกิจของสงฆ์นะครับ แล้วก็ไม่เกี่ยวกับ
มันอะไรเนี่ยมันคือโซ่ดูดพลัง
ชาวด้วย แต่ดูสิ่งที่ทำ มุ่งหน้าไปเวครบวันที่ 10 ตุลา
เอื้อ ร่างกายของแกจะค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆหลังจากถูกดูด
ทีแล้ว ไปดูกันว่าเขมรเขาทำอะไรมาก่อนหน้านี้ ให้ไปดูตั้งแต่ 3 ตุลาวันที่พบเส้นตายขับเขมรเซิ้งหนองแยกแก้ว
เอื้อ อย่างนี้มันโกงเกินไปแล้ว
วันนั้นเกณฑ์เด็กหน่วยกาชาดตั้งโรงทานถวายโรงทีเลย
แกนี่มัน สู้ยงสู้ยากจริงๆ
หลังจากนั้นเมื่อวานนี้พบผู้ตายต้องส่งแผนอพยพ
เออ
เพราะผู้ว่าบัญชีเจยเหมารถบัสสองชั้นเอาเด็กผู้สูงอายุคนพิการมาประชิดแนวรั้วลวดหนามอีกแล้ว แล้ววันที่ 10 ตุลาพบเส้นตายขับเขมรพ้นดอกจาน เขมรจะทำอะไรต่อยังไม่รู้เหมือนกันนะครับอีก2
คราวนี้เรามีใครมาช่วยพวกแก
วันเท่านั้นมาลุ้นกันว่าสิ่งที่เขาจะทำจะไม่ใช่การอพยพและเขาจะทำอะไรนอกจากเกณฑ์มวลชนมา
ขวดอันสุดท้าย
น่าจับตานะครับความเคลื่อนไหวครั้งนี้มันน่าจะงวดเข้าไปทุกทีแล้วเชื่อว่าเขมรน่าจะเตรียมแผนบางอย่างเอาไว้ด้วย
ฉันยังไม่ตาย ฉันยังไม่ตายเว้ยฉันจะสู้กับแกเอง
เช้านี้เลยนะครับลองดูบรรยากาศที่บ้านหนองแยกแก้วนะครับตรงบริเวณแนวรั้วลวดหนาม
แกมันทำให้ฉัน ใช้พลังไม่ได้มันโคตร
ภาพมุมสูงเนี่ยจะเห็นนี่คือมีเหมือนหมอกขึ้นมาตั้งแต่เช้าเลยเพราะว่าอากาศช่วงนี้มันมีฝนพรำๆฉ่ำอยู่ตลอดเวลา
ป่าเลย ถ้าแกคิดว่าฉันไม่เป็น แกก็คงได้ตายไปแล้ว
ตอนนี้ยังไม่มีเขมรมารวมตัวกันที่ดูนิดนึงนะครับให้สังเกตตรงบริเวณแนวรั้วสีน้ำเงินที่ประชิดอยู่ตรงบริเวณรั้วลวดหนามเนี่ย มีคนเขมรปักหลักอยู่รวมถึงหัวเขมรด้วย
เพียงแค่ช่วยคน ก็
จากวัดหนองแก้วพาไปดูภาพบรรยากาศ
จบแล้ว ขอกราบเพียงเท่านี้ใครไม่กดไลค์กดติดตาม
ใกล้ๆ บ้านไร่
ฉันจะระเบิดบ้านแก
ของวัดเกตสี่กระจก บรรยากาศที่เขาเคลื่อนไหวเหมือนกันตอนเช้า น่าจะยังไม่ตื่นหรืออย่างไรไม่ทราบได้แต่